คนที่มีลายฝรั่ง แล้วอยากจะก๊อปงาน หล่อเป็นชิ้นงานออกมาหลายๆชิ้น ทำตามง่ายๆในคลิปนี้ครับ ต้นแบบที่เราได้มาอาจจะไม่เรียบร้อย เราใช้ดินน้ำมันซ่อมให้อยู่ในสภาพสมบูรณ์ที่สุดครับ ทากาวลาเท็กซ์ที่ด้านหลัง ติดบนพลาสติก หรือแผ่นอะคริลิกเรียบๆ กั้นเป็นบล็อกโดยใช้ดินน้ำมัน กดให้ดินน้ำมันติดแน่นกับแผ่นอะคริลิก ทาวาสลีนลงบนต้นแบบ และบนแผ่นอะคริลิก เพื่อกันซิลิโคนที่อาจจะติดต้นแบบ หรือแผ่นอะคริลิกด้านล่าง ใช้ซิลิโคนไต้หวันเหลวในการทำแม่พิมพ์ ชั่งซิลิโคนแล้วใช้ตัวทำแข็งประมาณ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ คนให้เข้าเป็นเนื้อเดียวกันจริงๆ เทบางๆลงบนต้นแบบเป็นชั้นแรก เกลี่ยซิลิโคนให้ทั่ว ฟองอากาศจะค่อยๆลอยขึ้นมา ผสมซิลิโคนแล้วเททับ เททับจนเต็มแม่พิมพ์ รอให้ซิลิโคนแข็งตัวประมาณ สาม ชั่วโมง แกะซิลิโคนออกจากต้นแบบ ตัดแต่งให้เรียบร้อย เราก็จะได้แม่พิมพ์ซิลิโคนสำหรับหล่อต่อไป หล่อโดยใช้เรซินหล่อทั่วไป ผสมผงแคลเซียมและสี ชั่งเรซินหล่อทั่วไปผสมตัวม่วง สาม ส่วน ต่อแคลเซียม สอง ส่วน คนให้เข้ากันและผสมสีเหลือง เพื่อจะได้ชิ้นงานสีเหลือง เพื่อจะทำงานสีทองต่อไป ผสมตัวทำแข็งประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วคนให้เข้าเป็นเนื้อเดียวกัน เทลงบนชิ้นงาน ใช้พู่กันช่วยปัดให้เรซินลงไปตามรายละเอียด แล้วผสมเรซินเทให้เต็มแม่พิมพ์ รอให้เรซินแข็งตัวประมาณ สอง ชั่วโมง แกะชิ้นงานออกจากแม่พิมพ์ แค่นี้เราก็ได้ชิ้นงานสำหรับนำไปทำสีทองสวยๆต่อไปแล้วครับ ยังไงลองทำตามกันดูนะครับ ไม่ยากใช่ไหมล่ะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ